สวัสดีครับผมโอมนะครับทุกคนวันนี้จะมารีวิวสบู่นะครับเป็นสบู่นกแก้วสบู่นกเปิดมาหอมมากเลยเป็นสบู่นกแก้วนะครับทุกคน บ้านผมยังใช้สบู่อยู่แล้วก็ชอบสบู่นกแก้วด้วยเพราะว่ากลิ่นหอมมากนะครับมีหลายกลิ่นปกติผมจะใช้เป็นตัวสีน้ำเงินเป็นตัวสีน้ำเงินนะครับตัวนั้นหอมมากเลยนะครับตัวสีน้ำเงินหอมมากจำชื่อกลิ่นไม่ได้แล้วปกติผมใช้นะครับปกติผมใช้สีน้ำเงินเนี่ยเป็นกลิ่นไม้หอมนะครับคือตอนลองทดสอบลองดมกลิ่นครั้งแรกตอนจะซื้อเนี่ย โอ้โหติดใจชอบมากเลยนะก็ใช้มาเป็นปีนะพอใช้มาเป็นปีเสร็จปุ๊บอยากจะลองเปลี่ยนบ้างแล้วเพราะว่ามาเห็นว่าโอ้โหมันมีสีอื่นแล้วก็มีกลิ่นอื่นเยอะมากๆเลยนะครับอย่างตัวนี้เป็นอะไรเนี่ยทานาคานะครับเป็นกลิ่นทานาคานะครับหอมสดชื่นยาวนานหอมสะอาดนะคือนึกออกไหมคือมันหอมสะอาดมากเลยนะครับ อันนี้คือเป็นสีเนื้อนะก็บอกว่าสบู่ Parrot นะครับสี่ก้อนไว้อันนี้มันเป็นขนาดใหญ่นะขนาด105 กรัมนะครับกลิ่นทานาคาสีเนื้อ คือมันหอมมากอ่ะทุกคน เป็นกลิ่นไม้เหรอ คือวิธีอ่ะตอนที่ ผมหานะผมก็คือ ไป test กลิ่นจากพวกห้างก่อนไป test กลิ่นในห้างนะครับที่มันมีเยอะๆแล้วก็ไปลอง test ดูว่ากลิ่นไหนหอมสุดนะครับสีเขียวเนี่ยคือกลิ่นตั้งแต่ใช้มาแต่เด็กๆเลยนะครับที่เราคุ้นเคยกันเป็นกลิ่นพฤกษาใช่ไหมสีเขียวนะครับเขาจะมีสีเหลืองอีกเป็นกลิ่นมะลินะครับสีเหลืองก็หอมลีลาวดีก็หอมสีม่วงนะครับกลิ่นไม้หอมที่ผมใช้มาประจำในสีน้ำเงินนะครับเป็นกลิ่นไม้หอมกลิ่นบุปผชาติสีแดงกลิ่นไวท์ซากุระชมพูอ่อนเฮ้ยไวท์ซากุระก็หอมนะแต่พอผมเทียบกันอ่ะผมเอาตัวนี้มาลองก่อนนะครับเทียบกันก็คือแฟนบอกว่าชอบตัวนี้มากกว่าก็เลยลองเอาทานาคานี้มาก่อนนะครับกลิ่นทานาคาเป็นสีโอรสตัวนี้สีเนื้อนะครับกลิ่นกุหลาบนะก็จะเป็นสีชมพูแล้วก็จะเป็นสีส้มก็จะเป็นกลิ่น lily peach นะครับสีส้มกลิ่น lily peach แล้วก็มีเป็นชมพูเข้มก็จะเป็น rose berry นะครับเป็น rose berry นั่นเองนะครับตัวนี้เป็นทานาคานี้มันคืออะไรเป็นดอกเหรอเป็นชื่อดอกเขาเนี่ยเดี๋ยวผมดูข้อมูลก่อนนะแป๊บนึง โอเคทุกคนไปได้ข้อมูลมาแล้วครับทานาคาเนี่ยมันเป็นพืชนะครับเป็นไม้ของทางเป็นไม้พื้นเมืองของทางเมียนมานะครับที่เราเห็นน่ะที่เขาเอามาทาหน้าเหลืองๆอ่ะก็คือมันเป็นเปลือกไม้นะครับเป็นเปลือกไม้ของชนิดเนี้ยเอามาบดเอามาฝนละเอียดแล้วก็ที่ว่ามาเอามาทาหน้ากันไงเฮ้ยมันมีสรรพคุณในเรื่องของการบำรุงผิวดีมากเลยนะครับต่อต้านอนุมูลอิสระอะไรแบบนี้สรรพคุณทางด้านการบำรุงผิวนะครับทานาคาแล้วก็คือกลิ่นหอมมาก กลิ่นหอมจริงๆถือว่ามันหอมสะอาดสะอาดนะครับหอมสะอาดสะอาด หอมสดชื่นสะอาดนะหอมสดชื่นแล้วก็ดูสะอาดสะอาดมากเลยนะครับเป็นกลิ่นทานาคาตัวนี้โอเคมันก็มีหลายกลิ่นนั่นแหละนะครับก็ลองสั่งซื้อกันดูใครมีส่วนลดที่แอปไหนก็ไปซื้อกันที่นั่นนะครับผมก็จะแปะลิงก์เอาไว้ให้เหมือนเดิมนะครับอันนี้เป็นสบู่นะครับ Parrot หรือว่าสบู่นกแก้วนั่นเองกลิ่นเขาเยอะมากเลยแต่ละกลิ่นหอมๆเงี้ยเลยนะเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟัง ทีละกลิ่นแล้วกันนะครับว่าแต่ละกลิ่นนั้นมันเป็นยังไงบ้างก็คร่าวๆไปแล้วล่ะนะครับแต่ว่ากลิ่นเนี้ยคือ หอมโดนใจสุดในตอนนี้นะเดี๋ยวพอใช้ไปสักพักหนึ่งคือตัวเนื้อมันอะ เนื้อมันละเอียดแล้วก็ ปกติผมใช้อะมันใช้กับไอตัวถุงสบู่ตีฟองอ่ะฟองมันจะออกมาเวลาใช้ถุงสบู่นะ ฟองมันจะออกมานุ่มแบบละเอียดมากเลยเนี่ยสีจะเป็นแบบนี้นะฮะเป็นเหลืองคล้ายๆขมิ้นนะครับที่เขามาทาหน้าไม่ใช่ขมิ้นนะผมก็เพิ่งรู้ว่ามันคือทานาคาตัวนี้นะครับมันไม่ใช่ขมิ้น ที่เขามาทาหน้ากันอ่ะพม่านะที่เราเห็นนะครับ นี่เนื้อละเอียดดีมากเลยเห็นไหมครับ เนื้อพวกนี้ถ้าเกิดบางทีนะเราฝนนะแล้วเราก็มาใส่ขวดใส่แก้วใส่อะไรไว้นะครับแล้วก็วางไว้ในห้องก็หอมแล้วนะครับพวกนี้นะครับหนึ่งห้องก็จะหอมสะอาดสดชื่นเลยตามกลิ่นสบู่ที่เราใช้เลยนะครับ ฝากไว้แล้วกันนะครับผมตัวนี้แล้วคือจะบอกอีกเรื่องนึงนะครับคือจัดส่งเร็วมากเลยนะครับส่งแบบโคตรเร็วอะผมนั่งกดซื้อประมาณบ่ายๆเมื่อวานนะครับน่าจะเป็นช่วงสายๆอะไรเงี้ยเช้าวันนี้อีกวันหนึ่งอ่ะของมาถึงมือแล้วอ่ะคือส่งเร็วมากเลยผมงงเลยนะหรือว่าเขากลัวว่าเราไม่มีสบู่อาบน้ำหรือไงไม่รู้เหมือนกันนะครับ <laughs> ส่งเร็วจริงๆเร็วสุดๆเลยครับใครสนใจเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้นะครับลอง test ดูไปลอง test กันก่อนนะลอง test ตามห้างตามร้านแล้วก็ใครมีส่วนลดในแอปไหนก็กลับมาซื้อในแอปกันนะครับใช้วิธีแบบผมก็ได้มันได้จัดส่งฟรีได้ส่วนลดได้คอยคืนอะไรแบบนี้นะครับขอบพระคุณที่รับชมนะเดี๋ยวเอาไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ